สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวราศีเมษ โดยโหราศาสตร์ยูเรเนียน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญชาวราศีเมษรับชมได้เลยค่ะ
เดือนกันยายนนี้ พลังดวงดาวของชาวราศีเมษกำลังส่งสัญญาณชัดเจนว่า นี่คือเดือนแห่งการปรับเปลี่ยนทิศชีวิต จุดแรก ดาวอังคารรวมกับยูเรนัสเชื่อมกับดวงอาทิตย์ พลังนี้คือแรงกระตุ้นแบบฉับพลัน เหมือนคลื่นที่พัดให้คุณต้องขยับตัวทันที อาจเป็นการเปลี่ยนงาน การตัดสินใจครั้งใหญ่ หรือการลงมือทำสิ่งที่คิดมานาน แต่ต้องจำไว้ว่า พลังนี้ส่งผลแรง ถ้าขาดสติก็อาจพาไปสู่การตัดสินใจที่เร็วเกินไปและผิดพลาดได้ ถัดมา ดาวเสาร์และพลูโตมาบรรจบกันที่เมริเดียน เหมือนจักรวาลกำลังบอกว่า ถึงเวลาอัปเกรดชีวิต มันอาจไม่ง่าย อาจต้องเจอความกดดันหรือความท้าทาย แต่ทุกก้าวที่คุณเดินในเดือนนี้กำลังปูทางสู่ความมั่นคงระยะยาว และอีกหนึ่งพลังที่โดดเด่นคือ ดาวศุกร์และดาวพฤหัสรวมพลัง ขยายเครือข่ายและโอกาสดีๆให้คุณ ทั้งเรื่องการเงิน ความรัก และการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ อย่ามองข้ามการติดต่อกับเพื่อน หรือคนรู้จักเก่า เพราะพวกเขาอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่โอกาสครั้งใหญ่ได้ แต่ก็มีจุดที่ต้องระวังคือ แรงกระทบของเฮดิสที่มีต่อดาวพุธและเนปจูน พลังนี้คือหมอกควันแห่งความเข้าใจผิด ข่าวลือ หรือข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน เดือนนี้คุณต้องใช้สติและการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นพิเศษ รวมทั้งหมด นี่คือเดือนที่ราศีเมษต้องกล้าลงมือ แต่ก็ต้องใช้สมองให้มากกว่ากำลังนะคะ
เรามาดูด้านการงานกันค่ะ เดือนนี้งานของชาวราศีเมษอยู่ในจุดที่ต้องกล้าเปลี่ยนและกล้าตัดสินใจ พลังของอาทิตย์ส่งผลต่อ midpoint ของอังคารกับยูเรนัสทำให้เกิดเหตุไม่คาดคิดในงาน เช่น การยกตำแหน่ง ย้ายแผนก การเปลี่ยนโปรเจกต์ หรือการถูกดึงไปทำสิ่งใหม่ แม้แต่การลาออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งเหล่านี้แม้จะมาแบบกระทันหัน แต่ก็เปิดโอกาสให้คุณได้พิสูจน์ศักยภาพ ขณะเดียวกัน เมริเดียนมีอิทธิพลต่อดาวเสาร์และพลูโต บอกชัดว่า แม้จะกดดัน แต่เป็นจังหวะสร้างรากฐานมั่นคงในระยะยาว การวางระบบจัดลำดับความสำคัญ และเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับอนาคต ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังเริ่มจากศูนย์ แต่จริงๆ นี่คือการปูรากฐานให้มั่นคง เดือนนี้เหมาะสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ ทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ เช่น เข้าร่วมโปรเจกต์ใหญ่ที่มีความเสี่ยง แต่ระวังพลังของเฮดิสที่มีต่อพุธและเนปจูน ทำให้เกิดข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือคำสั่งที่ไม่ชัด อาจทำให้คุณเข้าใจผิดพลาดได้ ควรมีบันทึกการประชุมทุกครั้ง และตรวจสอบรายละเอียดให้ดีก่อนเริ่มลงมือทำ
การเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้มีทั้งข่าวดีและความท้าทาย ข่าวดีคืออพอลลอนมีผลต่อ midpoint ของดาวศุกร์และพฤหัส หมายถึงการเปิดประตูให้คุณมีรายได้จากหลายช่องทาง โดยเฉพาะงานเสริม ดีลธุรกิจ การขายสินค้าผ่านโซเชียล หรือความร่วมมือกับเพื่อนฝูงและเครือข่าย แต่พลังอังคารกับยูเรนัสทำให้คุณอยากใช้เงินกับสิ่งที่อยากได้ทันทีแบบไม่คิดมาก บางครั้งก็ใช้เพื่อระบายความเครียด หรือให้รางวัลตัวเอง ควรมีวินัยกับการเงินให้มากขึ้น การเงินสำรองไว้ก่อนแล้วค่อยใช้เพื่อความสุข เดือนนี้เหมาะกับการลงทุนในสิ่งที่หมุนได้เร็ว แต่ต้องเช็คข้อมูลรอบคอบ ถ้าวางแผนดี คุณจะมีโอกาสเก็บเงินก้อน หรืออย่างน้อยก็สร้างช่องทางรายได้เพิ่มที่มั่นคงกว่าเดิม
ส่วนด้านความรักและความสัมพันธ์ ในเดือนนี้ คนโสด พลังดาววีนัสกับพระฤหัส เปิดโอกาสให้เจอคนที่ทำให้คุณหัวใจพองโต ผ่านเพื่อนหรือกิจกรรมกลุ่ม ความสัมพันธ์ใหม่มีโอกาสพัฒนาเร็วถ้าคุณเปิดใจ แต่ต้องระวัง midpoint ของพุธกับเนปจูน หมายความว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความไม่ชัดเจน อาจจางหายไปเร็ว คนมีคู่แล้ว อาจมีเหตุให้ต้องปรับความเข้าใจเรื่องการใช้เงิน หรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน แต่ต้องระวังพลังของเฮดิสที่ส่งผลต่อดาวพุธกับเนปจูน เพราะอาจมีความเข้าใจผิดเล็กๆ จากการสื่อสารไม่ชัดเจน คำพูดบางคำอาจถูกตีความผิด ควรคุยกันด้วยข้อมูลและเหตุผลมากกว่าความรู้สึก จะช่วยลดความตึงเครียดได้ ความรักสามารถเดินหน้าไปได้ไกล ถ้าคุณเปิดพื้นที่ด้วยความเข้าใจมากกว่าความคาดหวังนะคะ
ทางด้านสุขภาพและพลังชีวิตนั้น พลังของอังคารรวมกับยูเรนัสทำให้ร่างกายตอบสนองไวต่อความเครียดและความเร่งรีบ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ หรือเจ็บตัวเพราะความใจร้อนของตัวเอง ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท กล้ามเนื้อ และความดัน ส่วนพลังจากเสาร์และพลูโต อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกดึงปลั๊กออก ต้องใช้เวลาพักฟื้นให้นานมากขึ้น เดือนนี้ควรดูแลร่างกายมากเป็นพิเศษ เลือกออกกำลังกายแบบ steady pace เช่นเดินเร็ว โยคะ ว่ายน้ำ แทนกิจกรรมแบบเสี่ยงๆ หรือใช้แรงกระชาก และควรให้ความสำคัญกับการนอนที่มีคุณภาพและการพักฟื้นอย่างเต็มที่นะคะ
วันที่ดีของชาวเมษในเดือนกันยายนมี สี่ วันนะคะ ได้แก่วันที่ สี่
เก้า สิบแปด และ ยี่สิบหก วันที่ สี่ กันยายน พลังดาวเปิดโอกาสเรื่องการเงินและความสัมพันธ์ เหมาะกับการเจรจา ทำข้อตกลง หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องการการสนับสนุนจากคนรอบตัว วันที่ เก้า กันยายน พลังดาวหนุนให้พลังชีวิต และความมั่นใจพุ่งสูง เหมาะกับการลงมือทำสิ่งที่ต้องใช้พลังมาก เช่น เปิดตัวสินค้า หรือเข้าร่วมแข่งขัน วันที่ สิบแปด กันยายน พลังดาวส่งผลให้ดวงความสัมพันธ์และงานประสานกันอย่างลงตัว เหมาะกับการขอความช่วยเหลือ เสนอผลงาน หรือสร้างเครือข่ายใหม่ๆ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน พลังดาวเปิดทางสู่ความสำเร็จและข่าวดี เหมาะกับการประกาศผล ลุ้นโอกาสสำคัญ หรือปลดล็อกปัญหาที่ค้างคามานานค่ะ
ส่วนวันที่คนควรระวังเป็นพิเศษได้แก่วันที่ เจ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบสอง กันยายน วันที่ เจ็ด กันยายน พลังดาวทำให้เกิดอาการใจร้อนกว่าปกติ ระวังการเกิดอุบัติเหตุเล็กๆ จากความรีบเร่ง และควรหลีกเลี่ยงการด่วนตัดสินใจเร็ว วันที่ สิบสี่ กันยายน พลังดาวทำให้เกิดความคลุมเครือจากข่าวลือและความเข้าใจผิด คำแนะนำ หลีกเลี่ยงการเซ็นสัญญาหรือพูดคุยเรื่องสำคัญในวันนี้ เพราะมีโอกาสเข้าใจผิดหรือถูกหลอก วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พลังดาวส่งผลต่อพลังความกดดันจากงาน หรือผู้มีอำนาจ คุณอาจรู้สึกแบกรับภาระเกินตัวจนเหนื่อยใจ ควรจัดลำดับความสำคัญ และอย่าโต้เถียงในเรื่องที่ยังไม่พร้อม หรือข้อมูลไม่แน่นนะคะ
สำหรับสีเสื้อมงคลของชาวเมษในเดือนนี้ ควรเน้นสีแดงเข้ม สีทอง และสีขาวมุกนะคะ น้ำหอมที่แนะนำคือน้ำหอมกลิ่นแนว Leather Citrus หรือ Woody เพื่อเสริมพลังความกล้าหาญ ตัวอย่างเช่น Bottega Veneta Bottega Veneta Dior Homme Intense Creed Aventus ส่วนเครื่องประดับนำโชคได้แก่ โกเมน และ Tiger Eye ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของราศีเมษ หากคุณชอบอย่าลืมติดตามเรา Sandee หกสามเก้า ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราตั้งใจทำนายดวงของคุณอย่างแม่นยำ ด้วยหลักของโหราศาสตร์ยูเรเนียน ท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า จงอย่าหยุดเดิน เพราะคุณกำลังจะกลายเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ